สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็ช่วงนี้ก็เย็นๆครับเข้ามาในโรงโม่หิน เย็นแล้วครับผม ห้าโมงเย็นพอดี ก็ยังวิ่งอยู่ครับได้อีกเที่ยวหนึ่งก็จะเสร็จ สั่งได้นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ สนใจ ต้องการอยากจะได้หินคลุกไปลงหน้าบ้าน ก็ โทรเข้ามาได้ครับผม ยินดีรับใช้บริการครับ โอ้ย รถอังขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเด็กครับพ่อน้องมาเนี่ยมัน แรงเนี่ย